สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ถอดก้านปั๊มของ WACACO PICOPRESSO นะครับผม อันนี้จะเป็น ตัวที่กดกาแฟแบบปั๊ม ทีนี้หลายคนจะมีปัญหาเรื่องน้ำซึม ออกมาตรงบริเวณก้านปั๊มตรงนี้นะครับ ซึ่งพอใช้ไปนานๆก็จะมีอาการคือเวลาปั๊มแล้วจะน้ำจะซึมออกมา ตรงบริเวณใต้ก้านตรงนี้นะครับซึ่งผมเคยลอง ดูหลายๆสาเหตุแล้วลองหาวิธีแกะ จนไปเจอคลิปของต่างประเทศที่เขาแกะแต่เป็นรุ่นตัวเล็กนะครับที่ไม่ใช่รุ่นนี้ ซึ่งหลักการแกะก็คล้ายกันนะครับคือให้เราคลาย ตัวก้านปั๊มออกมานะครับแล้วก็จับท่านี้นะครับแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกา ตึ๊กทีหนึ่งนะครับเนี่ย ตัวก้านก็จะออกมาแล้ว ไอ้ที่เห็นเป็นขาวๆนี่คือผมเอาตัวจาระบีฟูดเกตมาแต้มที่สปริงนะครับจะสังเกตว่ามันจะมี ตัว คล้ายๆโอริงยางครับอยู่ในก้านปั๊ม ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะเหมือนกับเป็นหน้าที่กั้นน้ำไม่ให้ไหลออกมานะครับ เนี่ยตัวก้านเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยสังเกต อันนี้คือหลังจากที่ผมถอดตัวโอริงออกมาแล้วแล้วก็มาบีบ ให้มันกระชับนิดนึงเพราะว่าสังเกตที่ตัวโอริงมันจะมีร่องที่เป็นเหมือนกระดูกงูชิ้นเล็กๆเป็นวงกลมอยู่ข้างในอีกทีนะครับ นี่ครับ พอแกะออกมาบีบแล้วปรากฏว่า มันกระชับขึ้นเหมือนแน่นขึ้นนะครับเหมือนมีสุญญากาศอยู่ข้างในทำให้เวลาปั๊มแล้วน้ำแทบจะไม่ไหลออกมาแล้วก็คือใช้งานได้ปกติ ส่วนวิธีการถอด ตัวก้าน ตัวโอริงยางข้างในนะครับ น็อตอยู่4มุมข้างในนะครับ ซึ่งเราแค่ ไข น็อตที่อยู่ข้างในออกมาซึ่งจะต้องใช้ตัวไขควงที่มีลักษณะ เรียวอันนี้มันจะหนาไปนะครับก็เป็นพวกไขควงนินจานะครับที่ผมไม่ได้เอานำมาให้ดูเป็นภาพประกอบครับไขควงนินจาที่มันผอมกว่านี้นะครับเพื่อจะแหย่เข้าไปไขน็อตออกมา แล้วเราก็ถอดกระบอกไอ้ตัวนี้นะครับมันจะมีเป็นตัวครอบก้านรูปั๊มอีกทีหนึ่งแล้วคือเราถอดออกมามันจะเป็นบล็อกออกมานะครับ ซึ่งตัวโอริงตัวนี้ก็จะหลุดออกมาแล้วเราค่อย เอา มือครับหยิบมาแล้วก็เหมือนบีบนวดนิดนึงครับบีบเหมือนกับบีบเป็นวงกลมครับบีบ ให้โอริงยางมันแน่นนิดนึงแล้วก็ลองสังเกตโดยการเอา ก้านตัวนี้นะครับแหย่เข้าไปในตัวโอริงดูว่ามันกระชับขึ้นไหม ถ้ากระชับขึ้นแล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมก็คือ เราก็ใช้ ไขควงขันเข้าไปเหมือนเดิม ซึ่งเวลาขันออกมาครับ ก็ มันก็ไม่มีอะไรหลุดออกมาหรอกครับ เพราะว่า ถ้าเราขันออกมามันจะมีตัวจุกยางข้างในครับ ที่เป็นขาวๆนี้นะครับ เนี่ย มันจะอยู่ข้างใน มันก็ไม่หลุดนะครับ ก็แค่ ไขออกมาแล้วก็ระวังนิดนึง แล้วก็ตอนใส่น็อตเข้าไปก็ อาจจะต้องใช้ไขควงที่มีแม่เหล็กนิดนึงเพื่อจะดูดน็อตแล้วก็แหย่ เข้าไปในร่องรูน็อตให้ได้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ขันไม่ต้องขันแน่นมากครับ ก็คือขันแค่พอเริ่มเปื่อยๆก็ ไม่ต้องขันต่อแล้ว เนี่ยครับ พอเสร็จแล้วเราก็แค่ประกอบ เข้าเหมือนเดิมนะครับผม เข้าประกอบเข้าเหมือนเดิม แล้วก็ดูสัญลักษณ์นี้ก็ได้ครับ W ให้ตัว เดือยตัวนี้นะครับ มันลงตรงร่องมันจะมีร่องของมันอยู่ครับ แล้วก็ดันเข้าไป ปุ๊บเนี่ยเหมือนเดิมแล้วครับ ซึ่ง ก็ไม่ควรจะถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดือยตัวนี้มันจะบิ่นหรือมันจะหักตอนเวลาเราบิดออกนะครับ ผมก็แค่ ดูเป็นช่วงๆแล้วกัน แต่ผมดูแล้วว่า ใช้ไปนานๆอาจจะมีปัญหาเหมือนเดิม อาจจะพอมันเริ่มมีน้ำออกมา อาจจะขันออกมาแล้วก็เอาตัวโอริงยางมาบีบนวดอีกทีหนึ่งให้มันกระชับตัวกับก้านเหล็กแล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม แค่นี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วครับ เองก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกก็ลองไปเนี่ยลองไปทำดูทำตามดูแล้วกันนะครับผม พอผมแก้ปัญหาส่วนนี้เสร็จแล้ว ผมก็กลับมาใช้งาน ในการปั๊มกาแฟสกัดกาแฟได้เหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ก็ น่าจะใช้งานปกติได้แล้วแหละ โอเคนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณสำหรับรับชมคลิปนี้นะครับ